ลูกฟรีคิกนะครับ จะเป็นรัตนากรที่จะเปิด ลุ้นเอาประตูที่สองของบุรีรัมย์นะครับ ณัฐพงศ์ก็อ่านว่าอาจจะหลอกยิงโดยตรงก็ได้หรือว่ารัตนากร เล่นลูกสูงครับมาที่สุภโชคสุภโชคในซ้าย ชิปโอ้โห
โอ้โห
โอ้โหเนี่ยครับคุณถามมาว่าต้องมีสุภโชคให้ได้ก็มีแล้วเป็นอย่างนี้จริงๆครับโอ้โห
โอ้โหชัวร์จริงครับสุภโชคนิ่มๆเลยครับคือแทงเข้ามาตรงนั้นเนี่ยกองหลังเกมรับทางฝั่งประจวบคือมีตัวคุมด้วยนะครับคือสรัญยู แต่คุมสุภโชคไม่อยู่ครับ พื้นที่สุดท้ายเนี่ยเหลือช่องให้สุภโชคแตะหนีไปอีกนิดนึงแล้วก็โอ้โหจังหวะยิงยิงได้เนียนมากครับ ตรงนั้นมีอัตนาพยายามมาช่วยซ้อนคนแต่ช้าเกินมาดูครับเดี่ยวๆครับ หนีสรัญยูมาแล้วก็มุมแคบนิดเดียวครับ อืมจิ้มผ่านไปได้นะครับ อ๋อตรงนี้เป็นอมรนะครับอมรที่ ดวลตัวต่อตัวกับสุภโชคครับแล้วแล้วปิดได้ไม่ดีพอไม่ไม่บีบบีบไม่ถึงมากพอไปเปิดพื้นที่ไว้หน่อยเดียวครับแล้วก็พอออกตัวก่อนสุภโชคได้เปรียบแตะนิดเดียวครับแล้วก็ที่สำคัญในจังหวะสุดท้ายก็ยิงเร็วยิงได้เบียดเสาดีมากครับ
คือ
โอ้
คืออาจจะยืนกันผิดนะครับที่ สรัญยูไปยืนกำแพงแล้วเอามอนซึ่งซึ่งไม่ใช่พวกตัวรับมายืนคอยบังสุภโชคกลายว่าเสียท่าสุภโชคเลยครับ
ใช่
สรัญยูก็ไหวตัวมาก็ไม่ทันแล้วครับสองศูนย์ที่แปดสิบสอง
แทบจะเป็นประตูฝังได้เลย